บ คุณพูดก่อนเดี๋ยวอ่ะยังไม่
ไม่ได้โยนมาแค่นั้นแหละ
โอเค
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ เป็นยังไงบ้างเรื่องไหนครับ <laughs> หมาย
เออเอาเริ่มต้นจากข้ามฟ้าก่อนเป็นยังไงบ้าง
ข้ามฟ้าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ข้ามฟ้า
คุณก่อนเลย
ผมเหรอตอนนี้เราก็ไปมาแล้วหนึ่งคิวนะครับผม
มีโฆษณาขั้นอีกหนึ่งงาน
มีโฆษณาค่านะ
โฆษณาขั้นใช
ยังไง่ต่อ
ครับ ยังไงต่อ
ตื่นเต้นมากเนาะรู้สึกว่าการเข้ากองคิวแรกของเราอ่ะด้วยความที่เราอาจจะเข้าไปที่หลังเนาะมันก็เลยแบบว่ามีความแบบแอบตื่นเต้นแอบตื่นกล้องอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราก็เอาจริงก็เป็นการเข้า
ครับผม ครับผม
character ที่เป็นแบบว่าซีรีส์อ่ะเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนด้วยครับผมแต่ว่าแบบ
ครับผม ใช่
มันเป็นการทำงานที่ละเอียดอ่อนมากเนาะแบบละเอียดเลยเพราะว่าก็จะมีการแบบการหนึ่งในหนึ่งซีนเนี่ยผมรู้สึกว่ากองเนี้ยมีความละเอียดกว่า หลายๆหลายๆกองหรืออะไรเงี้ยที่มีความแบบว่าการรับหน้าหรือฝั่งไหนหรือการที่ต้องเล่นมุมอะไรเงี้ยค่อนข้างละเอียดมาก
ใช่ ก็คือเจเจจะสื่อว่าเหมือนกับว่าคือทาง production ข้ามฟ้าคือค่อนข้างที่จะละเอียดครับผมแล้วก็จะบอกว่าออกมาดีแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่ทางผู้กำกับแล้วก็ทีม
ๆใช่
acting coach อย่างเงี้ยครับผมคือไม่ได้จะให้ผ่านง่ายๆด้วยถ้าไม่ดีจริงใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ ใช่
ถึงแม้ว่าฉากเรายังไม่ได้เข้ากับพี่ซีนุนิวหรือว่าจิมมี่โอมแต่ว่าบรรยากาศในกองก็ค่อนข้างสนุกเพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันแล้วได้มาเล่นได้มาหยอกอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
แอบเป็นปาปารัสซี่ด้วยนี่
ใช่ เอาจริงๆ ครั้งแรกผมก็งงว่ากองข้ามฟ้าเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs>
ปาปารัสซี่ใครปาปารัสซี่ใคร
ก็ตามนั้นแหละครับผมใช่
หลายคนอยู
หลายค่นแต่จริงๆผมค่อนข้างที่จะเอ็นดูนะเอ็นดูด้วยความที่พี่ซีกับผมอย่างเงี้ยคือสนิทกันข้างนอกอยู่แล้วนะทีนี้เหมือนกับพอเราเห็นมุมที่แบบมุ้งมิ้งของพี่เขาหรือว่าการที่แบบพี่ตอนการที่แบบนุนิวเหมือนกับเข้าไปแบบ นวดให้พี่ซีอย่างเงี้ยเราก็แบบเออแอบแซวพี่ซี
เราอิจฉาแหละว่างั้น
เอาจริงๆไม่ได้อิจฉาแต่ก็แค่อยากให้มีคนมานวดให้แต่จริงๆ
ผมก็นวดให้แหม
เออเนี่ยก็จะหันมาพูดว่าเขาก็นวดให้เขาชอบนวดให้อยู่แล้ว
เออ เออ
อ่า
อะไรนะ
คู่ผมเหรอครับอย่า
ผมทำกล้องมาเราจะเฟด
เอาจริง คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคือพวกผมอะเวลาเราพักกล้องเราก็จะเล่นกันปกตินั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่เจเจอะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขินกล้องเพราะว่าพี่ออฟก็แซวว่าแบบเออไหนเจเจ
ใช่
อ้อน
เก่งแต่หลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เอออ้อนอ้อนพี่เนทให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาที่แบบน้องเขาแบบมาอ้อนหรือมาแบบมาทำใส่เราอย่างเงี้ยพี่ออฟจะไม่เห็นใช่พี่ออฟก็เลยเหมือนกับอยากเห็นแต่พอพี่ออฟอยากเห็นเจเจก็ไม่กล้าทำ ใช่ครับผมแต่ตัวผมโอเค
เออแต่สัมที่แล้วคือสร้างประวัติศาสตร์นะ VAR เลยนะ
อันไหนครับ
สัมคราวที่แล้วไวเป้งอ่ะ
อ๋อไวเป้ง ไวเป้งอ๋อก็ แต่ครั้งนี้ไม่มีแล้วไงใช่ ก็เลยแบบ AR AR ไม่ดูล้อเล่นแต่แซว
แล้วแต่ AR ไม่ดูอีกแล้วเหรอคุณพาดพิง
ใช่
AR อีกแล้ว
วันนี้ไม่มีวันนี้
AR เน้นเมาส์อยู่นะไม่เห็นเหรอเออ
AR เมาอยู่
AR เมาส์อยู่
AR ไม่รู้ตัวอีกแล้ว
ไม่รู้ตัวครับผมใช่แต่ก็พอเราเหตุการณ์นั้นขึ้นเราก็ถามน้องว่าโอเคไหมที่เราทำอย่างเงี้ยน้องบอกโอเคพี่เนทอย่างเงี้ยใช่
โอเคโอเคไม่มีอะไรเลยปกติใช่
ใช่เพราะก็รู้สึกว่าเราก็ช่วยช่วยช่วยกันดูแลกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ดูเพื่อนคุณนะคุณยิ้มไม่อยู่ข้างๆนะเพื่อนรักอ่ะ
คุณยิมเขาไม่มีอะไรอยู่แล้วเขา
ถ้ามันเลอะก็ปล่อยมันไป
ก็ปล่อยไป <laughs> ก็ปล่อยน้องเล่นก็แบบก็จะเตือนน้องแต่น้องเขาอ่ะ
คุณเห็นที่แฟนๆตัดมาหน้าพี่แม็กกับหน้เตอร์คือแบบ
อืม
ไม่เพราะว่าถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่รู้จะใครไงเพราะว่าผมยืนใกล้น้องผมก็เออเป็นห่วงน้องอย่างนี้
ทำไมอ่ะน้องนัดที่ยืนใกล้เจเจเหมือนกัน
ไม่เพราะว่าผมยืนอย่างนี้ไง น้องนัทอยู่ข้างหลังเจเจน้องนัทไม่เห็นใช่ครับผม
แล้วทำไมต้องยืนหันหน้าเข้าหาเขาด้วยอ่ะ
ก็สัมภาษณ์ก็ต้องยืนอย่างนี้ไงพี่
ไม่เฮ้ยอ่ะอ๋อ
แต่ก็อยู่นี่นะพี่เนท
อ้าวเหรอ
โอเคเขาก็
โอเคโอเคก็อ่ะมองอย่างนี้ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะมันไม่ต้องแอบแล้วพี่เนท
ฮะ ไม่ได้แอร์ก็ค่อย
คนเขารู้หมดแล้วว่าพี่เนทล็อกมงอ่ะ
ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูเรียลลิตี้ทุกคนจะสงสารพี่เน็ต
สงสารอะไรพี่เนทล็อกมงมาแต่ไกลเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยเอาจริงๆคนเราอ่ะมันล็อกมงได้แต่สุดท้ายแล้วถ้ามงไม่เลือกเราอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เอาจริงถ้าไม่เลือกก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกครับ
เอ้ยเฉลยเหรอ
เรา
ไม่ต้องไปรอไปดู
เคยดูสัมภาษณ์เขาก่อนหน้านี้ป่ะ
อะไรนะ
ก่อนที่แบบเขาก่อนที่แบบว่าจะเฉลยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาจริงบ้างเวลาที่เขาพยายามเลี่ยงอ่ะดูไงก็ไม่เนียนไม่เนียนยิ่งเหมือนเฉลยว่าโอเคจะเลือกฝั่งตรงจะเลือกตรงข้ามกับที่เขาพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก่อนหน้านั้นเขาแบบเขาบอกว่าเขามาให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยเขาตาตาเป็นคนตัดสินใจเลือก partner เ
อืม ใช่
อ่
อง
จริง
าใช่
บอกแล้วเขามากระซิบหลังไมค์ว่าเนี่ยผมเลือกแล้วนะแบบว่าตรงใจมากๆอะไรอย่างงี้
จริงก็
ทำพวกพี่ลุ้นแทบตาย
ไม่เอาจริงๆด้วยความที่ผมเคยบอกไงว่าก่อนหน้าเจเจก็คือเหมือนกับมีคนที่เข้ามาเจอเหมือนกับเข้ามารู้จักผมนี่แหละแต่ว่าพอผมดูไปดูมายังไม่คลิกเท่าไหร่สำหรับตัวผมผมก็เคยบอกพี่ออฟแล้วว่าเออพี่ออฟผมไม่รีบนะการมีคู่อย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะก็เลยแต่พอมาเจอเหมือนกับเจอเจเจอย่างเงี้ยผมก็โอเคงั้นก็ลองไปเจอน้องเขาอย่างเงี้ยก็
เป็นร่างไม่มีผมไม่มีคิ้วด้วยนะ
ไม่มีผมไม่มีคิวแล้วตอนที่เจอกันก็คือใส่เฝือกมาเลย แล้ว
เออ
ใส่เสื้อ
มาที่ออฟฟิศเลยเราก็แบบเออน้องก็ดูสู้ดีเนาะอย่างเงี้ยแต่พอเจอครั้งแรกก็แบบ
เออ
จะไหวไหมอย่างเงี้ยเราเล่น
โอเคโอเค
มันเป็นยังไงพี่เนทมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
เราเล่น เจอครั้งแรกก็ เป็นยังไงเจอครั้งแรกอ่ะบอกเขาไปดิว่าเจอพี่ในครั้งแรกเป็นไง
เป็นครั้งแรกเหรอ
เอาบอกความเป็นจริงนะ
พี่ให้เปิดไพ่ไหมล่ะ
ฮะ เรื่องคู่เปิดไพ่อยู่แล้วเพราะว่าเปิดทุกเรื่องอยู่แล้วสำหรับดูมันดิก็เปิดให้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
<laughs> ผมเป็นคนที่อะไรบอกไปเดี๋ยวว่ารอดพ้นจากการเปิดไพ่ด้วยนะ
ฮะ ไม่ก็
<laughs>
ด้วยความที่เราเป็นคนเปิดไพ่อย่างเงี้ยเราก็เปิดทุกอย่างแหละแบบอันไหนที่แบบมันทำให้เราสบายใจ
อ่า ใช่ อ่าก็รู้สึกภูมิใจที่ไพ่พี่เนทเลือกด้วย
ใช่ใช่ ขยับมาใกล้ๆพี่เนยก็ได้นะ
โอเค
ไม่ต้องกลัว
น้องฟังจากพี่ดีกว่าว่าพี่เน
อ่ะ
อะไรนะ
ทเขาบอกว่าอุ้ยอันเนี้ยถูกใจผมมากๆเลยค่ะผมแบบโอ้แบบ ตั้งใจรอลุ้นเลยนะโอ้โหพวกพี่รอลุ้นตลอดเลย
จริงเพราะจริงๆก็พอรู้เราก็เรียนรู้เขาไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมใช่แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนว่าทั้งตัวพี่เองแล้วตัวเจเจเองก็รู้สึกว่าอันไหนที่ข้อเสียของพวกเราก็ค่อนข้างก็ค่อยๆปรับไปใช่ครับผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
เรียกได้ว่าแบบก่อนหน้าที่จะเปิดตัวแล้วแบบเปิดตัวมาแล้วแหละแต่ว่าคุณก็ spend time ใช้เวลาร่วมกันตลอด
ก็ใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีงานทั้งคู่เนาะหมายถึงว่าไม่มีงานหมายถึงว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน
เอาเยอะเลยใช่ครับ โอเคโอเคโอเค
เออ ไม่ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคการที่ไปกินข้าวดูหนังหรือทำกิจกรรมอย่างเงี้ยก็คงเป็นสิ่งที่เราน่าจะได้ใกล้ชิดกันมากที่สุดครับผม
เข้าใจเข้าใจ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เราก็มีเวลาด้วยในการทำงานร่วมกันค่อนข้างเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าเราก็
จนไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
<laughs> เอาจริงนะแบบว่านอนยังไม่ได้นอนกันเลยนะพวกเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เรามี vlog อยู่
อ่าใช่
ใช่ก็คือเราไปถ่ายที่วัดอะไรนะ
วันไล่ขิงวันไล่ขิงใช
วัดไร่ขิงครับผม่ใช่จริงจริงๆก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันว่าจะปล่อยช่วงไหนเพราะว่าจริงๆอย่าเพิ่งว่าค่ายนะครับผมเพราะว่าจริงๆไฟล์อยู่ที่ผมครับผม
ใช่
<laughs> เดี๋ยว
จริงๆครับยังอยู่ในเครื่อง
ใช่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 ยังอยู่ที่ผมแล้วก็
พี่เนทนะครับผม
ไม่ได้ตัดเองครับแต่ว่าเหมือนกับเป็นคนรวบรวมไฟล์ให้ส่งค่ายแล้วก็เดี๋ยวลองคุยกันว่าจะปล่อยช่วงไหนกันดีครับผม
อ่าใช่ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอพักเบรกครึ่งนึงก่อนตัวจีบ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่ามันมีสีแดง
เรา ไม่ก็มันมีสี่เครื่องนะ
เออต้องสักเครื่องแหละ
เป็นไงพอแบบเปิดกล้องไปแล้วมาเข้าตอน
ครับ เป็นยังไงเปิดกล้องไปแล้ว ข้ามฟ้าเคียงเธอเป็นไงครับ
เป็นยังไงครับอ้าวคุณก็ก่อนเลย
ก็เอาจริงๆต้องพูดว่าสนุกมากครับผมในกองแล้วก็จากที่acting coach เล่าเรื่องให้เราฟังคร่าวๆก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าจะบอกว่า พอได้ยินแล้ว ตกใจตรงที่ว่ามีสี่เมืองแล้วแต่ละเมืองก็คือมีความแตกต่างกันมากครับผมก็น่าสนใจตรงที่ว่าในตัวละครของแต่ละคนนะครับผมอาจจะมีเหมือนกับไปแต่ละเมืองนี้ไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามเพราะว่า
ใช่
ผมไม่รู้ว่าผมสามารถพูดอะไรได้เยอะหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ก็
เดี๋ยวหลุดอีกเนาะ
ใช่เดี๋ยวหลุดอีกแต่ว่าจะบอกว่า ซีรีส์เรื่องนี้คือน่าสนใจมากๆครับผม
ใช่ใช่ผมว่า part แต่ละอันคือมันแบบว่าสุดยอดมากๆแล้วก็มีความว้าวแบบโหด้วยเคมีของนักแสดงด้วย
อืม ใช่ครับผม
production ด้วยอะไรหลายๆอย่างคือมันว้าวสุดๆมากๆเลยอยู่แล้วเนาะใช่
อืม ใช่แล้วครับผม
เอางั้นเอาเรื่องของเราดีกว่าพบเธอ
ครับ อืมพบเธอ
เมื่อวานก็แบบไปเปิดตัวในงานไอชีมาแล้ว
ครับผมก็เป็นยังไง
เป็นยังไง
แอบดีใจนะครับผมที่เห็นbackground ใหม่ใช่เพราะว่าไม่เพราะว่าด้วยความที่เราก็เหมือนกับคือเราไม่ได้คิดหรอกว่าเหมือนกับเออจะมีเหมือนกับมีให้เห็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่แต่พอแบบพอเห็นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับผมแล้วก็จริงๆจริงๆก็แฟนคลับก็อาจจะแบบเอ้ยอยากเห็นการอัปเดตมากกว่านี้แต่จริงๆอดใจรอนิดนึงเพราะว่า อาจจะมีภายในปีนี้แหละครับผมก็อยากให้ทุกคน อดใจรอสักครู่
หรือเปล่า
หรือเปล่าใช่แต่ว่ามีความเป็นไปได้อยู่ครับผมเป็นไงบ้างครับคุณ
โอเคครับ ผมเหรอผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเมื่อวานก็เป็นการเหมือนกับว่าประกาศ
อืม
line up อย่างเป็นทางการเนาะว่าในไอชีปีหน้า
ครับ
2025
ครับผม
ก็จะมีพบเธออยู่ใน line up ด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะตอนนี้เราก็อยู่ใน process บ้างแล้วนะที่แบบว่าเริ่มต้นเกี่ยวกับพบเธอแล้วบ้างใช่ครับผม
อืม
ซึ่ง อุบๆกันไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าปีหน้ามาก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับพบเธอนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ ฝากเอ็นดูพบเธอด้วยนะครับผมใช่ก็คือเอาจริงๆก็รู้แหละว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนรอเพราะว่าตัวพวกผมเองก็อยากให้ทำมันดีที่สุดด้วยเพราะว่าทั้งเหมือนกับ
ใช่ครับผม ใช่
cast นักแสดงแล้วก็เหมือนกับทาง production หรือว่าคุยกับทางผู้ใหญ่ว่าบทจะไปทางแนวทางไหนใช่ก็ต้องรอติดตามครับผม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ขออนุญาตคั่นเวลาอันนี้มันติดจริงๆขนตาน้องติด ขออนุญาตจับ
เขาเป็น perfectionist
เอาจริงๆจริงๆจริงๆนี่
เออ AI ไม่ดูแลอีกแล้ว AI อีกแล้ว AI
นี่เดี๋ยวดูไม่มีหลักฐาน AI อีกแล้ว AI ไม่ดูเออ
perfectionist เข้าใจได้
แบเมาอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ากลัวแบบมันแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผม น้องไม่รู้สึกแต่ผมรู้สึกเพราะเวลาผมมองหน้าน้อง
รู้สึกอะไรคะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวน้องแบบเออไม่หล่ออย่างงี้เดี๋ยวสิวขึ้น
เขาเป็น perfectionist นะครับผมใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้น ก็เลยขออนุญาตพี่ๆก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวจะแซวอีกเดี๋ยวโดนแซวอีก
อ๋อ ไม่ก็แบบพี่ไม่รู้ว่าพี่ในรู้สึกอะไรไง
ครับผมใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบดูแลชอบ take care ถ้ามีอะไรติดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยโอเคผมก็
เอาไปเลยครับ
จะเอาออกอยู่แล้วใช่
แล้วร้านนี้จานนี้ติดปะคะ
ไอ้นะครับ
ตอนนี้ติดปะคะ
ไม่มีครับไม่มีอะไรติดแต่ผมติดครับ
มีความหล่อติดอยู่ครับเฮ้ย
ติดอะไรคะติดใจเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องผมต้องไปอัปเดต เวอร์ชันแล้ว
อัปเดต patch ให้
เพราะว่าโดนจับได้ตลอดเลย
มุกปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยแพรวพราวเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบชอบตัดความแพรวพราวผมใช่เพราะเขาก็แพรวพราวเหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
ครับผม
เสือร้องไงเงี้ยว
ไปไม่ถูกเลยอะเสือร้องไงอะ
เสือร้อง ว้าวไม่รู้เหมือนกัน คือต้องร้องอะไร
ฮะ
ไม่รู้
มีคำถามอื่นไหมครับ
ไม่ก็อยากรู้เฉยๆไงทำไมเหรอเราช่วงนี้เราชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอมัน
อ่าอยากรู้เฉย
soft
ทำไมครับ ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะก็ช่วงนี้มันดู in love เหรอ
ไม่ครับไม่ช่วงนี้
เขาเป็นเวลาซ้อมเป็นนุ่มๆช่วงนี้
ช่วงนี้
เวลาพบเธอแล้วมันเธอเป็นยังไง
ไม่ด้วยความที่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเราก็เหมือนกับมีความแบบเงียบขึ้นนิ่งขึ้นมันไม่ได้มีความรักหรอกมันเรียกว่า
มีความรัก เอ้าไม่รักเหรอ
รักรักพี่ๆนี่ไงที่แบบมาสัมภาษณ์พวกผมเนี่ย
แต่ไม่รักน้องเหรอ
รักสิถ้าไม่รักผมไม่เลือกหรอก
เย้
เอ้าจริงอันนี้คือแบบบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าแบบ
แสดงว่าตกรักแรกพบดิ
รักแรกพบไหม
รักแรกยังไม่พบเลย
รักแรกพบไหมก็จริงๆก็
<laughs> หรือเปล่า
ต้องผูกใจก่อนแล้วก็ค่อยๆรักไปละกันใช่เพราะจริงๆอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่า
เราแล้วตอนนี้รักค่อยๆรักเอง
ค่อยๆรักกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรตี้ออกมาเขาไม่เลิกผมผมจะหน้าแตก
ทำไมอ่ะล็อกมงอยู่แล้วอ่ะเรามันล็อกมงอยู่แล้ว
ใช่ ไอ้นะ ผมล็อกแต่
เรียลลิตี้ช่างมันใครแคร์
อ่าใครแคร์ก็ต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าจริง
ค่าแคร์
ๆอ่าคาแคร์ไม่ก็จะบอกว่า
<laughs> ต่อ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 
คือเรียลลิตี้มันมีความพลิกล็อกจริงๆก็รู้สึกว่า ผลออกมามันอาจจะแบบไม่ใช่ เนเจเจก็ได้ใช่
อาจจะต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยสำหรับ
ก็เลยแบบ
บางอย่าง
จริงๆก็ต้องเอาพูดตรงๆ วันพรุ่งนี้ปะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้มีคนเสียน้ำตา
อ่า
คนนั้นเป็นเราหรือเปล่า
หนึ่งใน
เปล่าฮะเป็นพี่ๆทีมงานเมื่อไหร่จะถ่ายกันเสร็จสักที <laughs> ใช่ไหม
เออ ใช่
ที่ได้จะเสียงตายกว่า
ก็ต้องรอดูเอาจริงก็ไม่ชอบตัวเองร้องไห้หรอกแต่ก็มันห้ามไม่ได้จริงๆมันห้ามใจไม่ได้จริงๆเพราะว่าการที่เห็นคน
ทำไมห้ามใจเหรอ
มุสาวาทานะ
นึงเสีย ใช่
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
สิทธิ์ข้อสี่สิทธิ์ข้อสี่
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยรู้เรียนรู้เรื่องธรรมะเท่าไหร่เขาจะรู้
ช่วงนี้ไม่ค่อยถือศีลเนี่ย
ใช่ไม่ถือ ครับ ใช่ก็เนี่ยค่อยๆเรียนรู้สิ่งอย่างเงี้ยของเขาอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนที่ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ใช่พอมาเจอเขาเนี่ยแหละ <laughs> อันนี้คือพี่ข้างหลังเข้าใจเหรอผมยังไม่เข้าใจเลย
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
เราเข้าใจแหละ คนมีความรักมันต้องปรับตัว
ใช่ต้องปรับตัว ใช่ครับ
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะว่ามันแบบเข้าสู่แบบแม็กนัทซีนูนิวอ่ะมันก็ต้องปรับตัวเข้าหาเด็กกว่า
อ่าแต่จริงๆเขาก็ไม่เด็กกับผมมากนะ เขาก็ห่างห่าง3 ปีแต่ว่าจริงๆแม่ผมยังถามเลยแม่ผมว่าน้องอายุเท่าไหร่เพราะว่าน้องดูเด็กแต่ผมว่าน้องอายุ24แล้วใช่แต่แค่อาจจะแบบ
ห่าง3 ปี 3 ปี ใช่ครับ
หน้าเด็กหรือเออมั้ง
โอ้ยหรือเปล่า
หรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่3 ปีกำลังดีใช่แต่ว่าถึงแม้ว่าน้องอายุน้อยกว่าผมแต่ผมรู้สึกว่าอันไหนที่ผมยังต้องเรียนรู้ก็ผมก็บอกเขาตลอดว่าสอนพี่ได้นะเพราะว่าพี่ก็แบบไม่ได้โตขนาดนั้นหมายถึงว่า
3 ปีกำลังดี
<laughs> เออการ
ไม่จริงๆกะ
ทำงานหรือบาง
ไงสาม
เออ
อย่าง
ปีพออีกข้างหน้า3
ใช่
ปีข้างหน้าก็แต่งได้นะ
ฮะ
ฮะ
มันพอดีไวไวมันมาพอดี
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่าในอนาคตเพราะว่าขอให้ถ่ายภพเธอก่อนนะ <laughs> เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายภพเธอเลย
ใช่ก็ปีหน้าปีหน้า
รอ เอาทำไมมันต้องรอถ่ายพบเธอออกเก็บเงินก่อนพี่เนทต้องเก็บเงิน
ใช่ใช่ใช่
เก็บเงินเพราะช่วงนี้ทำงานเก็บเงิน
เก็บเงินไปทำอะไรอะพี่เนท
ใช่ เก็บเงินไว้
เราก็มีตังค์เยอะอยู่แล้วนะ
ไม่เก็บเรื่อย
เขาจะเป็นบ้าน8 ไร่เขาจะซื้อที่ข้างๆไว้ด้วย
ๆเพิ่ม
ใช่เพราะว่าเขาจะให้เราไง
ไม่ถ้าซื้อแล้วมาอยู่ด้วยกันได้นะ
ให้เขาเอานะเฮ้ย
อย่างพี่มาอยู่ด้วยกันได้นะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเกรงใจอย่ามาทำไมบ้านพี่ต้องเป็นบ้านพักคนชราแล้วแหละ
ไม่จะบอกว่า
ไม
คือ
่
พ่อผมมีโปรเจกต์ที่แบบการทำแบบ
ทำบ้านพักคนชรา
ไม่ <laughs> ใช่ ใช่ครับพี่สามารถมาลงทะเบียนไว้ได้เลย <laughs> ไม่คือเหมือนกับ
ไม่แกล้งตัวเองขนาดนี้
คือพ่อผมมีโปรเจกต์แบบพวกทำอสังหาเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าแบบเออแบบ
ใช
ชวน่มา
ซื้ออีก
ชวนมาซื้อได้นะมาอยู่ได
ประมาณ 2,000 กว่าไร่ในกรุงเทพนะครับก็จะโดนบ้านตระกูลของพี่เนทนะฮะ
้ ไม่ก็คือจะสื่อว่ามาซื้อแล้วมาอยู่ใกล้ๆกันได้อย่างงี้ใช
ซื้อไป อ่า
่
เน้นย้ายหนี
แต่ย้ายหนีขายที่พี่เนทอยู่แล้วแต่พี่เนทย้ายหนีใช่ใช่ใช่
เอาน้องเจเจไปอยู่ด้วยดีกว่า
เอาจริงๆไม่ติด
เฮ้ยเคยพูดอยู่ว่าเล็ง
ไม่ติดว่ามาอยู่ด้วยกันได้
เล็งที่ข้างๆไว้อ่ารอ่รอดังเหรอ
อา
เป็นที่ข้างๆไว้ที่ไหนข้างใจเหรอ
อ่า ไม่
เฮ้ย ข้างข้างบ้านข้างบ้าน
ข้างบ้านครับเพราะว่า
ข้างบ้านเขายังมีที่ว่างอยู่
บ้านผมตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู
ใช่่
ยังมีที่ว่างอยู่แต่ว่าเจ้าของที่ตรงนั้นนะเขาไม่ขายเพราะเขารู้ว่าจะมีคนไปซื้อเออพี่ไม่
อ่า
<laughs> พี่
สรุปก็ไม่ขายอยู่
เขาไม่ขายอยู่ดีใช่แต่จะบอกว่าจริงๆตอนนี้ผมเพิ่งทำห้องของผมใหม่ผมก็บอกน้องอยู่แล้วว่าแบบถ้าห้องเสร็จอะมาอยู่ได้มาเที่ยวได้มาแบบเออมานอนดูหนัง
มาอยู่ด้วยกัน เขาก็มีบ้าน
จริงๆเสร็จ
ได้
นะ
แล้วนะห้องอ่ะ
เขามีบ้านจริงแต่เขาไม่อยู่บ้านไงเขาอยู่คอนโดแล้วเขาก็แบบ
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แต่เขามีพ่อมีแม่นะเรา
ไม่
พ่อยัง
ผมเจอ
ผมมีอาผมมี
ผมเจอแม่เขาแล้ว
แล้วแม่เขาว่ายังไง
อาอีอากู
อ่ะแม่เขาว่ายังไงเอาพูดความจริง
อะไรครับ
แม่บอกว่า
แม่เขาว่ายังไง
แม่บอกบอกหล่อบอกหล่อหล่อจังเลยอะไรอย่างงี้แม่ชมแม่ชมบอกว่า
อ่า พี่สาวบอกว่าอะไร
พี่สาวบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ว่าไง ไง
ไม่แต่
จะไม่ได้พี่สาวบอกว่า
อ๋อไม่แต่ว่าก็ผมก็ได้เจอทั้งแม่แล้วก็พี่สาวเขาใช่น่ารัก
จำได้ของแม่
ไปเจอทำไมอะคะ
ดี ผมไปช่วยเขาขายของเพราะผมเป็นคนชอบขายของ
ช่วยขายของครับใช่
อ๋อ
ไง
เห็นอยู่มีการแบบ
อ่า
รับบทเด็กเสิร์ฟอะเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ขายขนมขายขนมหน้าร้าน
ไม่เป็นแม่ขายอ๋อก็ พี่สาวชมว่าคล่องแคล่วแบบว่าขาย
ใช่ครับ
แล้ว
เก่ง
ตอนที่เก็บเงินนับหรือยังว่าตังค์ครบไหม
พี่สาวนะพี่สาวเลยสแกนครับผมผมมีหน้าที่แพ็คของดูออเดอร์เพราะว่าคนนี้เขาจะแบบไม่มีประสบการณ์การขายของไงแต่ผมแบบเออเปิดอังโลมาแล้วขายเสื้อผ้ามาแล้วผมก็แบบคล่องแคล่ว
ส่วนใหญ่สแกนส่วนใหญ่สแกน ส่วนใหญ่สแกน ใช่ใช่ อ่า นี่เปิดหน้าร้านมาแล้วออกบูธมาแล้วใช่
ใช่ถ้ามีอะไรอยากให้พี่ช่วยบอกได้เลย
ได้เลยครับผมขอ 10 ล้าน
ใช่
ไม่คืนด้วย
ขอบอกพี่ออฟก่อน
<laughs>
ไปได้ไปทานอาหารร้านเขาบ้างยัง
ไปมาแล้วหนึ่งครั้งครับ
ไปแล้วไปมาแล้วหนึ่งครั้ง
เลือกหรือยังคะว่าอยากได้กิจการไหนของพี่เนท
ไปมาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยต้องหาอันที่เขาเป็น owner 100%คุณหามาเร็ว owner 100%ตอนเนี้ย
จริงๆกำลังจะมีโปรเจกต์นะ
นี่ไงอสังหาไง2,000 ไร่ไง
เออ 2,000ไร่นะ
2,000 ไร่อ๋อน่า
แบ่งมาสัก 10 ไร่ก็โอเคนะ
อันนี้ไม่น่าใช่พี่เนทนะ2,000 ไร่อะคนอื่นหรือเปล่า ไม่แต่นี่ก็แบบ
หรือเราต้องเรียกว่าบอสเนท
บอลเนทยังยังยัง
นี่ก็ได้
เดี๋ยวไม่ใช่ยังดิไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องละ
หรือถ้าผมเป็นบอสมันร่วมด้วยกันไหม <laughs> เอาเลย เราเล่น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 ไม่แต่ว่าก็มีโปรเจกต์ที่แบบเราคิดอยู่เราก็คุยกับน้องปรึกษาน้องอย่างเงี้ยก็
อ๋อเอ้ยแต่อันนี้น่าสนใจมากๆผม
ใช่เขาก็บอกว่าอาจจะแบบอยากทำด้วย
เอาผมขอพูดแล้วกันมันเป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มอันเนี้ยแต่ว่าเป็นแนวคิดเขาน่าสนใจมากๆแล้วก็ทำเล
อืม
location ก็อยู่แถวๆอังโลแล้ว
เออใช
<laughs> ใช่ใช่อัน่เนี้ยอยากให้พี่ทำจริงๆขึ้นมาก่อนแต่เดี๋ยวรออันนี้แล้วเดี๋ยวจะไปหาพี่ๆทุกวันเลย
จริงๆอ่ะไม่ต้องหุ้นเงินก็ได้
คุณลม
หุ้นแบบ คอยดูแลพี่เนทก็พอแล้วเพราะว่าพี่เนททำงานหนักไงเพราะจริงๆตอนเนี้ยไม่มีผู้ช่วยเลยเพราะว่ามีผู้ช่วยแค่ดอลลาร์ชูชู
เอ้ย ฮะ
<laughs> เป็นผู้ช่วยพี่
คือช่วยอะไร
ใช้แรงงานแมวเหรอ
เป็นคนตอบไลน์ให้
อ๋อ
ไปเรื่อยเหมือนกันนะตอนนี้น่าดึกแล้วแหละเออ
ไปเลยใช่ใช่ใช่
อยากได้ผู้ช่วยอยากได้ผู้ช่วยแบบไหนคะอยากได้เลขาแบบไหนอยากได้เลขาแบบไหน
ใช่ ไม่ จริงๆอยากได้แบบแค่อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไม่ต้องแบบลงทุนอะไรเลยใช่แค่ทำให้พี่เนท happy ให้กำลังใจกันไห่นไหนลองฝึกซิเผื่อแบบเป็นแบบ
ใช
เป็นเลขาเป็นเลขาฝึกเป็นเลขา
เออ ลองฝึกเป็นเลขาซิสมมติว่าพี่เนทแบบ ทำงานอยู่
สวัสดีครับคุณเนทคุณเนทต้องการอะไรครับวันนี้
นวดหน่อยครับ
ทำเองครับผมโอเค <laughs> ผมเอาแต่ใจผมเอาแต่ใจอยู่แล้ว
เนี่ย พอมีกล้องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะแต่พอแบบอยู่ข้างในนี่ ทำมาเป็นแบบนวดมือทำมาเป็นนวดมือ
เออเออ
ทำมาเป็นนวดมือนะ
ผมให้คุณนวลไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงผมด้วยเขาด้วยไง
<laughs>
นวดยังไงพี่เนทด้วยอยากเห็นอ่ะ
ไม่เขาก็อยู่เขาก็ทำอย่างนี้มาแล้วก็เอ้ย
อ่านี่เดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวไปดูได้
คุณบอกว่าไงนะขอ
ไม่ผมบอกว่านวดให้หน่อย
นวด นวดให้หน่อยเออผมก็บอกอย่างเงี้ยก็ผมก็นวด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 
เขาอยากเขาขอจากมือบ้าง
ใช่อันนี้ผมไม่รู้ถ้าพี่คิดอย่างนั้นก็ได้ผมไม่รู้
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีเออ
ให้เขานวดให้แบบว่าเออพี่เนทเขานวดเก่ง
ทำไมเมื่อยแค่มืออย่างเดียวอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมเมื่อยแค่มือ
ไม่จริงๆก็มีคอบ่าไหล่ครบหมด
ไม่เพราะว่า ใช่แต่ว่ามัน
เพราะอะไร
นั่งกันอยู่ไงพี่
เจเจไปร้านนวด
ฮะ
มีครบเลย
อย่างนี้
ไม่ใช่คือมันนั่งอยู่ไงเพราะว่ามันก็แบบเดี๋ยวแบบ คนอื่นจะเห็นแล้วมันไม่ดีก็เลยแบบมุนวด
ใช่ ยังติดยัง
คนอื่นเขาเห็นอะไร
มือแล้วกัน
ติดเกรงใจ
ไม่เพราะว่าแบบเรานั่งข้างหน้าไงเดี๋ยวเขาเห็นว่าแบบสมมติถ้าเรามานวดอย่างเงี้ยมันจะแบบ
เขาเห็นอะไร
เออมันจะไม่ดีก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคงั้นก็นวดแค่มือแล้วกันใช่ครับผม
เออ เดี๋ยวมันจะโฉงชางใช่
ใช่ ชงฉางปะ
โฉงชาง
ชงฉางอ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกทำทำเลยไม่มีใครเขาสนใจหรอก
อ่ากลัวกลัวเดี๋ยวแบบมีบ้างเดี๋ยว
มีบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกคนรักกันเขาเข้าใจ
รักก็รักอยู่แล้วก็อย่างที่บอกก็รักไง
รักแล้วก็ตีกันด้วย
เรารักเขาฝ่ายเดียวหรือว่าไม่เขาพูดเลยอ่ะ
จริงอันนี้ผมก็
อะไรนะครับ
นั่นแหละผมก็รอเขาบอกเหมือนกัน
ผมก็เคยพูดเถอะแหม
เออแต่เขาเคยพูดเขาบอกตลอด
พูด ผมพูดบ่อยด้วยจริงๆนะ
อ่ะ เฮ้ยคุณบอกเขาไปดิว่าทำไมคุณถึงแบบ accept กับการที่แบบ มาเล่นกับผม
เอาจริงๆก็น่าจะจริงๆ
เออ
มันไม่มีทางเลือกบอกเขาไป
ที่ตัดสินใจ
ไม่ใช่
มีโอ้ยมีอันนี้พูดได้อันนี้แบบตอนช่วงที่ผมศึกมาใช่ไหม
เออ
ฮอตมากนะมีประมาณ
อันนี้แบบสาระสาระฟัง
มีหลายเจ้ามากที่แบบ
เออ
หลายเจ้า
ติดต่อหลายเจ้า
มีแหละครับ
หลายเจ้าเฮ้ย
หลายเจ้ามากนะฮะ
อันนี้
ติดต่อมา
หลายเจ้านี่คืออะไร
ประมูลพิชิตสุด
หลายเจ้าติดต่อ
เออ
เนี่ย
มาก็พอดีว่าฮอตอะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลายที่หลาย
หลาย
เออ
ที่หลาย
ที่หลายที่
เปิดประมูล
ที่
หลายที่
แล้วมันเป็นไงซองประมูลไหนเด็ดสุดซองนี้เหรอ
เอาก็ดีสุดแต่ว่าอันเนี้ยที่เราตัดสินใจมาเล่นภพเธอจริงๆนี่เป็นเพราะว่าตัวบุคคลประมาณ
เออ
เอาพี่ออกใช่ไหมพี่เข้าใจ
90% ไม่ <laughs> คือพี่เนทนี่แหละครับเพราะว่าอ่ะพี่ออฟให้พี่ออฟขออนุญาตนะครับอ่ะอีก 10%ก็เป็นพี่ออฟมาแต่ว่าสิ่งหลักๆก็คือเพราะว่าผมก็มีโอกาสได้พูดคุย
เออ จริง ครับ
ในหลายที่หรืออะไรเงี้ยหรือว่า ในแต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่เราได้คุยกับพี่เนทอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่
อืม
nice แล้วก็เป็นคนที่น่าร่วมงานด้วยหรือเปล่า
ฮะใช
ใช่ใช่เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าคงจะสบายใจที่ได้ทำงานร่วมกันก็เลยตัดสินใจมาเป็น
่
partner พี่เนทครับ
แล้วตัดภาพมาสบายใจไหม
อะไรนะ
สบายใจไหม
ก็มีตีๆกันบ้างสบายใจบ้าง
อ่าไม่แต่ว่าการตีกันมันปกติถูกไหมล่ะเพราะว่าการทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ถามว่าพอตีกันเสร็จปุ๊บมีปัญหาเสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกันว่าแบบเอออันนี้ไม่โอเคนะพี่เนทอันนี้โอเคอย่างงี้ใช่
ใช่ ปกติใช่ใช่ เออใช่ใช่ ใช่แต่เราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเหมือนตีกันเป็นพิธีแหละเอาจริงหมาย
เออไม่ค่อยมีปัญหานะ ใช่ครับ
ตีกันเป็นพิธี
ถึงว่าไงแบบว่าหมายถึงว่าไม่
ผม
พิธีอะไรคะพิธีมงคลสมรสเหรอ
พิธี
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นใช่
ยังไม่ขนาดแต่ว่าจะบอกว่าเขาอะที่
พิธีสู่ขอหรือเปล่า
ยังสุขอได้สุขอไม่ให้งอนเพราะว่าเจอกันงอนตลอดแบบส่วนมากคนนี้เขาจะแบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ขี้งอนจริง
แต่คนนี้เขารู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรผิดหลังๆหลังๆหลังๆก็
โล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 
งั้นพี่ถามเจเจดีกว่า
รู้ตัว
อืม
ข้อดีพี่เนทสามข้อมีอะไรบ้างหรือว่ามันไม่ถึง
เอาจริงอย่างแรกอัน
แรงจริง
นี้ชมเลยคือ
รัก
แรงจริง
อันนี้คือก็ผมก็พูดเหมือนแม่ผมเลยว่าพี่เนทเป็นคนหล่อ
อ่า
เป็นคนหล่อจริงแบบว่าแบบโอ้ยเห็นหน้าแล้วแบบเอาจริงประทับใจสุดรู้สึกว่าเอ้ยหล่อว่ะอะไรอย่างงี้แบบตอนแรกแบบเออเป็นคนหล่อจริง
เออ หล่ออะไรคะหล่อพระหรือหล่อเลย
หล่อลงเบื้อยครับผม
ลอยลอยลอย ลองเบย
<laughs> หล่อจริงๆ
<laughs> เลย
อ่า
หล่อจริง
ลงบอก
อ๋อ อ่า
ใช่อย่างที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของนิสัยแล้วกันครับผมนิสัยรวยไม่ใช่
อ่า
<laughs> นิสัยแบบว่าเขาจะเป็นคนที่ take care
เด็ดถึกไหมลูก
อ่า ถูกไป
take care เป็นคนที่ take care คนอื่น take care แบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่แบบว่าไม่ได้ดีกับแค่คนใดคนหนึ่งซึ่งประทับใจตรงนี้นะแบบว่าในการที่แบบว่าเออดูแลทุกๆคนมันทำให้แบบเออหมาย่ถึงว่า
ครับผม ไม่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  อ่า ใช
เป็นคนที่น่ารักแหละและรักทุกคนแล้วอย่างสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่อง
พี่เนทเขา take care ที่มันเหมือนเอแคร์ปะ
เออ เอก
อะไรนะ
เขา take care แล้ว
หิวแล้วแหละ
พี่กี้พี่เอแคร์อยู่นี่พี่เอ
มันเหมือนเอ
หิวแล้วแหละ
แคร์พี่เอแคร์ครับพี่เอแคร์
ไม่แต่จะบอกว่าผมมา
เราสัมภาษณ์ด้วยกันหน่อย
take care ทุกคนจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เหมือนกับ
ใช่
first คือคนแรกก็ต้องเป็นเจเจไง
เมื่อวานล่ะ
เดี๋ยวเมื่อวานไงแบบมันแบบ
<laughs> โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ใช่
ก็แค่เมื่อวานเอง
เราพูดเราต้องนึกนะว่าเราพลาดบ้างบางที
นึก มันก็มีบ้างบ้างอะไรที่แบบ
อุ้ยอันนี้ขอเมาส์ก่อนเมื่อกี้อะไรอยู่ในห้องใช่ไหมมันจะมีตอนที่เขาแบบว่ากล้อง
อ่ะเมาไงอ่ะ
random อ่ะแล้วมันเป็น TikTok แล้วผมโดนลงเพลงหมูเด้งพอดีแล้วเขาเคยบอกผมว่าเออเนี่ยจะจับมือไว้ไม่ปล่อยไม่อกี้ผลักอย่างนี้เลย
อ๋อ
<laughs> ให้ผมไม่เต้นอยู่คนเดียว
ไม่ <laughs> อ้าวเหรอไม่เพราะตอนแรก
ใช่ ทุกคนเป็นพยานไหมทุกคนเป็นพยานไหม
ไม่ตอนแรกเห็นเขาเห็นคือผมมาเห็นแค่เหมือนกับภาพครึ่งนึงครับผมก็คิดว่ากล้องเขาจับน้องเจเจ เออก็เลยแบบให้น้องแบบเต้นเลยแต่ดีนะต้องขอบคุณทาง TikTok ด้วยที่เลือกเจเจเพราะไม่ใช่เลือกผม <laughs> เหมาะสม
ใช่จริงๆกล้องมันเป็นภาพกว้างแต่ผมแค่นั่งตรงกลางเฉย
เอ้าเหรอแต่ว่ากล้องเออกล้องทีวีอ่ะกล้องตรงเวทีมันเห็นแค่ครึ่งนึงไง
ๆใช่ใช่
อ่ะข้อสุดท้ายของพี่เน็ตคือ
เออ
ทัศนคติแล้วกันครับน่าจะเป็นเรื่องของ passion ในการที่รู้สึกว่าพี่เนทเนี่ยมีความพยายามในการอยากทำในสิ่งที่ ตัวเองทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาแบบเขาลงทุนลงแรงลงใจด้วยแล้วทำทุกอย่างที่แบบเราเห็นว่าเออเขาตั้งใจจริงๆแบบว่า ทุกอย่างแหละหมายถึงว่าพี่เนทก็ลงมาตรงนี้จริงๆ ก็เลยรู้สึกประทับใจสามเรื่องนี้ครับผมใช่
เพราะว่าเขาลงทุนอะเนอะเวลาไปไหนเขาจ่ายหมด
ใช่แหละแต่ว่าจริงๆเรื่องจ่ายไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่ารู้สึกว่าไม่หมายว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเจอคนที่แบบเหมือนกับสบายใจแล้วเพราะว่าทุกสิ่งเราใช้ใจล้วนๆอะไรเงี้ยใช่ครับผม
เออ ใช่
ได้ยินคำว่าเขาพูดบอกว่าเรื่องจ่ายไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ เขานี่เขาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผมเลี้ยงข้าวราดแกงอะไรอย่างงี้สลับกัน
เฮ้ยแต่โอเคผมโอเคเพราะส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่แบบชอบกินอะไรง่ายๆอยู่แล้วเพราะว่าเวลา
ใช่ใช่ใช่ผมชอบกินข้าวราดแกงใช่
เจอเจอเจอเจเจแรกๆอ่ะผมรู้สึกว่า
กินง่ายแล้วเป็นคนใจง่ายหรือเปล่า
ครับ
ก็ใจง่ายนะ
เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใช่ฮะกินกับใครจริงๆก็กินง่ายแหละการกินง่ายละกันแต่ว่าจริงๆตอนแรกที่ผมเจอเจครั้งแรกอะผมรู้สึกว่าเราก็อยากแบบเวลานานๆทีเนาะไปเจอกันเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบเออมีมือพิเศษอย่างเงี้ยแต่ว่า
<laughs> อืม อ๋อนี่ late ไปชั่วโมงครึ่งอะนะ
เออนิดหน่อยนะแต่ว่าหลังๆก็ไม่
<laughs>
late แล้วไงถ้าเจอกัน
โอเคโอเค
โอเคถ้าเจอกันก็ไม่ late แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากแบบกินอาหารที่มือพิเศษแต่ว่าพอเจอเจเจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคแค่ข้าวราดแกงแถวคอนโดก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยใช่
จริง แต่เขาเป็นคน take care จริงๆครับแล้วก็ใส่ใจคือหมายถึงว่าเขาก็รู้แหละว่าผมชอบกินอะไรง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปเป็นเพื่อนหรือว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมไปด้วยก็ขอบคุณครับ
อืม ใช่ ขอบคุณครับผม
ใช่
สุดท้ายหน่อยให้แบบพี่เนท
ครับ
ขอบคุณหน่อยหลายๆคนที่เป็นกำลังใจจนสุดท้ายเราก็ได้มาพบเธอของเราสักที
อืม
ใช่
ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากเลยนะครับผมเพราะว่าจะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเพราะว่าจริงๆจะบอกว่า คือกว่าจะผ่านตรงนั้นมามันค่อนข้างที่จะยากมากๆสำหรับเน็ตแล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่เปิดโอกาสให้เจเจเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็
ขอบคุณมากมาก
เราสองคนสัญญาแน่นอนว่าถ้าเราได้เวิร์กช็อปแล้วก็ได้มีการถ่ายทำภพเธอแล้วเราจะฮะ
ต่อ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 
เราจะทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็จะศึกษารายละเอียดทุกอย่างเต็มที่มากๆพวกเราสัญญาแล้วก็เราจะ ทำเต็มที่แล้วกันใช่ครับผมก็จะไม่ให้ทั้งแฟนคลับนิยายแล้วก็แฟนคลับตัวผมเองตัวน้องเองผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็แฟนคลับนอกด้อมด้วยนะครับผมที่เอ็นดูภพเธอแล้วก็เอ็นดูพวกเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ใช่ครับผม ขอบคุณมากๆคร
อยากขอบคุณพี่เนทไหมคะ
บใช่ อืม
อยากขอบคุณพี่เน้นไหมครับ
ขอบคุณพี่เนท
กะ ไหว้อย่างเงี้ยเลย
ก็ขอบคุณครับก็
เราต้องไหว้พี่อกอีกพี่เนท
งั้นเดี๋ยวเพื่อนในนิยายมีท่านี้เดี๋ยวมันจะซ้ำ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมันจะซ้ำเอ้ยนี่ทำกันบ้านมานะเนี่ยทำกันบ้านมาใช่
เออ
เราต้องไหว้ยังไงอ่ะต้องไหว้ยังไง
ฮะ
ก็จริงๆก็ยังพูดไงเนี่ยก็เหมือนพี่เนทบอกแหละมันก็ขอบคุณแรกๆก็คือขอบคุณพี่เนทแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสเรามาอยู่ตรงนี้หรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เคย
ครับผม อืม ครับ ใช่ อืม
support มาตลอดพี่จิ๊บพี่ไหนอะไรเงี้ยที่คอยช่วยเราตลอดแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่เปิดใจแล้วก็สู้มากับผมตลอดเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็
ครับ อืม
ล่าสุดก็ประทับใจก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับของข้ามฟ้าด้วยเหมือนกันที่แบบว่า
ครับ
open แล้วก็เปิดรับพวกเราสองคนใช่ให้มาอยู่ใช่ใช่ใช่เหมือนกันครับผม
เออใช่เข้าไปอยู่ในส่วนร่วมของข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็ ดีใจด้วยที่พี่ๆเขาให้การต้อนรับพวกเราสองคนอย่างดีมากแล้วก็อย่างที่บอกครับผมพวกเราสองคนจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผม
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็จะตั้งใจในทุกๆเรื่องที่ได้รับโอกาสครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วขอขอบคุณทางพี่ออฟด้วยใช่ที่เหมือนกับเปิดโอกาสให้ผมได้
ครับผม
เลือกคุณเจเจเข้ามาใน
ใช่
ภพเธอเหมือนกับ
มีอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่งเราขอพูดก่อน
อ่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ผมได้เลือกคนที่แบบอยากมาทำงานกับผมจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่ออฟมากๆครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่มีส่วนร่วม
อ่า ขอบคุณมากๆครับพี่อ๊อฟ ใช่
ในการครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมพี่ๆทุกคนด้วย
ใช่ครับผมขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ครับผม
ใช่ครับผมอย่าถามเยอะนะครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวหลุด
มาในวันนี้คือหมายถึงว่าอะไรมางานแต่งนี้นี่เตรียมน้ำกันรถเลยนะ
ไม่
อันนี้ไง
เพราะว่ายกมือพนมตลอด
อันนี้สั่งอันนี้สั่งทองอันนี้
ไม่ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆครับผมใช่ครับผมก็ครั้งหน้าก็หมายความว่าอย่าจี้เยอะนะครับผมเพราะเดี๋ยวหลุด จริง
แน่น่ะคำถามเดียวเลยมีคำถามสุดท้าย
ครับ
ลาเต้คิมปะ
หมายถึงอะไรเหรอ
อะไร อะไรหมายถึงลาเต้ลาเต้เอาในเรียลิตี้
เขาเลือกกันหรือเปล่า
ว่าลาเต้คิมสบายดีไหม
อ๋อจริงๆลาเต้คิมสบายดีแล้วก็จะบอกว่าในเรียลิตี้มีลาเต้คิมด้วยแล้วจะบอกว่าต้องรอลุ้นว่าสอง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังขนาดนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่จริงๆว่าตอนสุดท้ายแล้วใครจะเลือกใครอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ เฮ้ยอาจจะเป็นเน้นลาเต้ก็ได้นะเออ
<laughs> เออ อันนี้นี่ไม่ยอมให้แบบว่าลาเต้เนสเหรอ
หรือว่าลาเต้เน็ตก็ได
อ๋อ
้
แบบนี้ที่สัมภาษณ์มาโมครับ
โมเขา
พูดมาทั้งหมด
เอาโมเขาหมดเลยเหรอ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
เรา เลิกกันแล้วอย่างนี้ดีกว่า
เออไม่เราเลิกเหรอเลิก
เลือกกันในเลือกกัน
เอา
ในชีวิต partner ที่จะทำด้วยกันตรงนี้ส่วนในรายการก็ต้องไปติดตามเพราะว่า
อืม ไปตาม
มันมีอะไรที่มันหักมุมได้เหมือนกันครับผมเออ
เออ เออ เขาเอวอย่างเงี้ยนะยังไง
ไม่เพราะว่าอะไรมาคิดอยู่อะเออ
ไม่แต่ก็เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทั้ง
ดูใคร
เอ็นดูทุกคน <laughs> เอ็นดูทุกคนในเรียลิตี้เลยเพราะว่าอ่ะพอมาพูดถึงเรียลิตี้ก็รู้สึกว่าเอ็นดูทุกคนจริงๆไม่ก็เอ็นดู
พูดพูดพูดไม่ไม่ผม
เอ็นดูทุกคนจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออเราก็ใช่เอ็นดูไงก็ฝาก
ค่อยไป
พี่เนท
ติดตามด้วย
โอเคโอเค
อย่าหลุด
ใช่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไม่พูดแล้ว
ได้ครับผม
มาพูดละ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเมื่อวานบอกว่า เอ็นดูมากเออ
ก็นั่นแหละฝากบอกว่าลาเต้คินสบายดี
สบายดีเดี๋ยวไปทักทายน้องให้แต่
เจอกันในภพเธอ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมฝากติดตามเราดีกว่าครับผม
รอดูดีกว่าครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะบอกอะไรพี่เนทตัว
นาเต้กินสบายดีสวัสดีครับ
พี่เนทตัวดีเลย
พี่เนทอ่ะ
โถเลิกตั้งแต่สวัสดีแล้วเน็ตไม่ได้มาเน็ตเปล่าเน็ตเปล่า
ขอบคุณครับ
ซีรีส์ใช่เดี๋ยว